อิฐที่เห็นสวยๆของบ้าน Brick Journey เนี่ยทั้งหมดเป็นอิฐอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าเรื่องอิฐให้ฟังครับ บ้านหลังนี้เลือกใช้อิฐของแบรนด์บปกนะครับ บปกเนี่ยมาจากชื่อของตำบลบางปรากฏอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงงานแห่งนี้ จนถึงวันนี้เนี่ยมีอายุยาวนานกว่า แปดสิบ ปีแล้วนะครับ และหลายคนน่าจะคุ้นเคยกับสัญลักษณ์บปกบริเวณผนังอาคารที่เป็นอิฐโชว์แนวนะครับ ซึ่งผมก็เห็นตัวหนังสือนี้มาตั้งแต่เด็กนะครับ จนวันนี้บปกก็ยังตั้งใจผลิตอิฐที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสถาปัตยกรรมที่น่าจดจำเสมอมาครับ นอกจากอิฐก้อนเต็มๆแล้วเนี่ยเขายังพัฒนาเป็นตัวกระเบื้องอิฐดินเผานะครับ เอาไว้ห่อหุ้มอาคาร finishing สุดท้ายติดลงบนโครงสร้างเสาคานคอนกรีตลงบนผนังอิฐก่อ หรือว่าผนังเบาก็ได้เหมือนกันครับ ซึ่งบ้านหลังนี้เอาไปปูบนหลังคาด้วยครับทำให้ภาพรวมของการออกแบบเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันด้วย material เดียวที่ดูเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ผมชอบพื้นผิวของมันนะครับที่มันดูเรียบแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจเกินไป มีความเป็นธรรมชาติ มีความเป็นงาน craft นอกจากนั้นตรงพื้นเนี่ยยังเป็นกระเบื้องอิฐดินเผาอีกไซส์หนึ่งเป็นไซส์จัตุรัสนะครับเอามาปูพื้นทั้งหมดเลย ผมว่ามันเป็นการสร้างรูปแบบสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ด้วย material ที่เรียบง่าย ให้ภาพรวมเป็นไปในทางเดียวกัน แต่ก็ดูไม่น่าเบื่อ หรืออยากได้ texture ที่ไม่สม่ำเสมอ หรือว่ามีความ craft มากกว่านั้นนะครับก็มีให้เลือกเหมือนกัน ซึ่งบ้านหลังนี้ใช้กับบริเวณผนังในสวน และผนังส่วนตกแต่งบางส่วนนะครับเพิ่มความน่าสนใจให้กับอาคาร บ้าน Brick Journey นี้จึงน่าจะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับในการใช้วัสดุที่เรียบง่าย ไม่ต้องแฟนซีหวือหวา แต่ว่าได้ผลที่น่าสนใจและน่าจดจำครับ ส่วนใครอยากได้บ้าน feel อิฐแบบนี้นะครับสนใจติดต่อทางบปกเขาไปได้เลยนะครับวันนี้มีเรื่องมาแชร์แค่นี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้า